นี่คือตัวโฟม นี่คือตัวโฟมนะครับที่อยู่บนหมวกของ E-Tron ตัวใหม่ล่าสุดตัวโฟมเนี่ยมีความหนานะครับเพื่อที่จะซับแรงกระแทกนะครับที่มีชื่อว่า Multi Density EPS นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีด้านข้างตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า SIP หรือ Side Impact Protection ช่วยในเรื่องของการกันกระแทกด้านข้าง รวมไปถึงร่องตรงนี้จะมาช่วยระบายอากาศ ก็ถือว่าเป็น Multi Function ของเทคโนโลยีตัวนี้ ตัวโฟมตัวนี้นะครับมีการออกแบบให้เป็นไซส์แบบ Asian Fit และยังมีในเรื่องของตัวนวมที่ทาง iDhelmet เนี่ยนะครับออกแบบนะครับโดยใช้เทคโนโลยีของ 3D Cutting ความเข้ารูปนะครับรวมไปถึงเนื้อ texture ต่างๆของตัวนวมเนี่ยช่วงหูที่จะมีการออกแบบช่องใส่บลูทูธด้วยเดี๋ยวเราลองเอาตัวลำโพงเนี่ยมาลองใส่ให้ดูแล้วกันการเข้ารูปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเสียงเนี่ยลดลงด้วยแต่ผมคิดว่ามันก็คงมีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะตามภาษาของหมวก Open Face ด้วยและที่สำคัญยังมีฟังก์ชันสำหรับการใส่แว่นการออกแบบตรงนี้ก็จะมีร่องใส่ขาแว่นเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ขาแว่นเนี่ยบีบกับตัวขมับหรือบีบกับตัวกกหูด้านหลังใบนี้สามารถถอดนวมนะครับออกมาซักทำความสะอาดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดูแลได้ใส่รัดคางใส่ได้แบบง่ายๆนะเป็นแบบ slide bar นะครับใช้งานทั่วๆไป
Made in Thailand แบบ 100% เลย มีโรงงานเองออกแบบเองผลิตเอง
มาตรฐานมก.และ ECE2206 นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดเลยที่มารองรับในเรื่องของการผลิตนะครับการตรวจสอบและการทดสอบของตัวหมวกเนี่ยที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นตัวหมวกใบนี้เปลือกหมวกเทคโนโลยี SIRT เป็นเทคโนโลยีที่จะมาเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยความทนทานซับแรงกระแทกการทนต่อการเจาะกระแทก
สำหรับหมวกกันน็อกรุ่นนี้นะครับ iDhelmet E-Tron นะครับเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ 1,390 บาทเท่านั้น เป็นการจ่ายที่คุ้มค่า